ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสัน แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับพี่ต่ายลงคลิปสั้นให้ดูอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์นะเขาบอกว่า 25 26 เนี่ย ระวังพายุฤดูร้อนจริงด้วย เมื่อคืนนี้ฟ้าแรงมากนะครับ ฟ้าผ่าหม้อแปลงระเบิดไฟดับ โอ้กว่าไฟจะมา6 ทุ่ม <laughs> บอลไทยก็แพ้น่าจะ 3-0 มั้ง ปิดทีวีนอนแต่ 2-0 ละ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถทำเงิน1คันนะครับไปดูกัน นี่แล้วก็จะเป็นคันนี้นี่เองนะครับที่เป็นสายทำเงินพี่ต่ายจะถ่ายให้ทุกๆคนดูในวันนี้นะครับคันนี้นะครับมันคือเจ้าตัว Spark 3.0 เกรด S รุ่นนี้นะครับจะไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะแล้วก็ราคาของเขานะครับสีขาวตัวนี้แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 628,000 บาท ถ้าเป็นสีเทาแลมโบนะครับหรือว่าสีบรอนซ์เงินก็จะเพิ่มเงินอีก 7,000 บาทนั่นเองรุ่นนี้ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าไฟหน้าของเขานะครับขออนุญาตชี้เป็นแบบ multi-reflector หรือว่าเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นเองนะครับไฟส่องสว่างโคมใหญ่เนาะไฟเลี้ยวก็จะแซมอยู่ข้างๆตรงนี้ส่วนกระจังหน้านะครับก็จะมาในโทนของสีดำ piano black แผงรังผึ้งใหม่นะครับไฟตัดหมอกไม่มีให้นะครับแต่ว่าเราสามารถเพิ่มเติมได้ ราคา 628,000 บาทถ้าออกไปได้มากกว่า 600,000 นะบอกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เดิมๆเนี่ยโดยปกติเขารับน้ำหนักการบรรทุกมาตรฐานโรงงานนะครับอยู่ที่ 1 ตัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยลูกค้ากิจการดีเว้ยนะครับผลไม้คนสั่งซื้อเยอะของผักจากตลาดไทยวิ่งส่งนะครับจากกรุงเทพภาคอีสานเยอะนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับ ด้านหน้าเป็นล้อแม็กก็ได้หรือยางเดิมก็ได้ด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนจากล้อ 15 นะครับเป็นแม็กบรรทุกของเลนโซ่นะครับก็รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 2.5 ตันหรือว่าจะเป็นกระทะผ่าก็ได้ของบอยก็มีนะครับส่วนเพลาลอยก็มีให้เลือกนะครับเอาของ ก็เรียกว่าอะไรนะ มันจะมีพร้อมเบรกมือนะครับเพลาลอยพร้อมเบรกมือ ABS ไม่โชว์เราก็มีให้เลือกนะครับ 2-3 แบรนด์หลักๆเนี่ยเรามีทั้งหมดเลยนะดามกระบะก็ดามให้รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 5 ตันกันเลยทีเดียวนะครับถ้าสมมุติว่าใครอยากเสริมเราก็ทำให้ แล้วก็ในส่วนของ ความปลอดภัยรุ่นนี้นะครับถึงจะเป็นตอนเดียวก็มี ABS มาให้นะครับแล้วก็ มือจับประตูเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำนั่นเองติดตัวชุดโครเมียมให้ตรงเบ้ารองนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยคันนี้หลายๆท่านสงสัยว่าติดฟิล์มเท่าไหร่ติดฟิล์มด้านหน้า 60 ด้านข้าง 70 นะครับทุกคนก็เข้ารูปเข้ารอยสวยเลยทีเดียวส่วนล้อเดิมของเขานะ มันก็จะเป็นตัวล้อกระทะนะครับขนาด 15 นิ้วกระทะเหล็กนะครับหลายๆท่านถามว่าเฮ้ยตัวกระทะเหล็กกับตัวล้อแม็กเนี่ย ตัวไหนมันมีความทนทานมากกว่ากันหลายๆท่านก็เถียงกันนะตัว เหล็กเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยความเป็นเหล็กมันเหนียวกว่านะครับ มันทนต่อการกระแทกการกระทันได้มากกว่านะครับ ส่วนตัวอลลอยเนี่ยมันก็รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีนะครับ แต่ความแข็งแรงในการปะทะเนี่ยอาจจะไม่เท่าตัวเหล็กนะครับ แต่ว่ามันระบายความร้อนได้ดีดีคนละอย่างนะครับ แต่ก็ไม่ต่างกันมากเนาะเบอร์ยาง 215 70 15 ก็เดี๋ยวสุประโชคได้โอกาสเปลี่ยนยางใครแต่งรุ่นนี้เดี๋ยวต้องเอาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าที่เป็นคอยสปริงนะครับ ตัวนี้นี่พี่ต่ายให้ดู มีเหล็กกันโคลงให้นะครับ ทุกคนนี่เหล็กกันโคลงก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ เอาอยู่เอาอยู่ ส่วนตัวคอยสปริงเขาก็จะมีตัวโช้คอัพแก๊สมาให้ด้วยนะครับ คือลดอาการคืนตัวมากเร็วมากเกินไปของสปริงนั่นเอง ส่วนตัวกระบะท้ายของเขานะครับ ตัวนี้กระบะท้ายเนี่ยถือว่ามีมิติในการบรรทุกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเขามีความยาวจากหัวจรดท้ายนะครับ ความกว้างเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว มันจึงทำให้เจ้าคันนี้ดูโอ้โหแล้วกระบะเขาลึกมากเลยนะ ใส่กระบะ liner เรียบร้อยนะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งาน ส่วนหลังหัวเก๋งนะครับ ก็จะมีการ์ดกันกระแทกนะครับ เป็นเหล็กแป๊บให้ 2 เส้นนะครับ เพื่อโหลดสินค้าเผื่อวางแป๊บก็พาดด้านบนหลังคาได้เลยนะครับคันนี้เผื่อจะไปใส่ตู้ทึบก็ได้ลูกค้าพี่ต่ายก็มีนะ เห็นไหมใส่กระเป๋า 2 ใบตะกร้า 1 อันนะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่บรรทุกได้เยอะนะครับ ใส่ได้หลายอันเลยแหละ แล้วก็ด้านหลังนี่ เผื่อจะบรรทุกเนี่ยเอาเพลาลอยเอาของโปรก็ได้กำลังฮิตๆนะ มาพร้อมเบรกมือเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแม็กบรรทุกหรือว่ากระทะบรรทุกก็ได้นะครับ ก็รับน้ำหนักเพิ่มได้แล้วเชสซีนะครับทำไมเขาถึงว่าเอารถอีซูซุไปบรรทุกใครๆเห็นตามท้องถนนใช่ไหมรถคอกรถรั้วเนี่ยก็จะเป็นนี่แหละ รถอีซูซุนี่เป็นเพราะว่าเชสซีของเขาเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยทุกคนเพราะว่ามันมีการรับน้ำหนักนั่นเองจึงออกแบบให้มีความแข็งแรงนะรถผักก็จึงเอาไปขนนะครับมันไม่หักง่าย การวางตำแหน่งของช่วงล่างนะครับ ตัวกระบะตอนเดียวเนี่ยจะมีแหนบทั้งหมดอยู่ 6 นะนี่พี่ต่ายให้ดู 1 2 3 4 5 6 นะครับ แต่แคปเนี่ยจะมี 5 นี่ เพราะฉะนั้นน้ำหนักการบรรทุกเดิมๆนี้ก็ถือว่าบรรทุกได้เยอะอยู่แล้วนะยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นกระทะขนาด 15 นิ้วเช่นเดียวกัน ด้านข้างของกระบะนะครับเขาก็จะมีตัว หูรัดนะครับไว้ให้ลูกค้ารัดสินค้านะครับไม่ให้ตกนั่นเองก็จะมีให้ทั้งหมดอยู่ 5 จุดด้วยกัน ในส่วนของตัวฝาท้ายของเขานะครับ ด้วยความที่มันเป็น รถกระบะที่ต้องมีการโหลดสินค้าถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่มันเปิดมือเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่แข็งแรงเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นหูกระบะเนี่ยไอหูไอทั่วเปิดท้ายเนี่ยมันจึงไม่เหมือนเพื่อนมันจะเป็นสลักล็อกเหมือนรถบรรทุกแบบนี้เลย ไฟท้ายนะครับตัวเกรด S ทุกรุ่นแหละไฟท้ายนะครับเอาไป 2 ชั้นพอนะครับถ้าเกรด L ถึงจะได้ 3 ชั้น แล้วก็ตัวตอนเดียวเนี่ยจะสิ้นสุดที่ตัวเกรด S นั่นเองกันชนท้ายไม่มีมาให้นะหลายๆท่านอยากได้เพิ่มก็เพิ่มกันชนแป๊บไปก็ได้นะครับพร้อมบวก <laughs> ถอยชนปุ๊บเปลี่ยนถอยชนปุ๊บเปลี่ยนนี่ก็จะเป็นภายนอกของเขานะ น่าใช้น่าใช้เดี๋ยวรถตู้ทึบของพี่ต่ายจะมาคันหนึ่งนะครับน่าจะเป็นช่วงอาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวถ่ายให้ดูเผื่อใครจะเป็นแนวทางในการใช้ ทำเงินทำมาหากินก็สามารถเอาไปใช้ได้ส่วนภายในห้องโดยสารของเขานะครับแผงด้านข้างประตูเนี่ยก็ตามสไตล์ของเกรด S เลยคือเขาจะมาในโทนสีดำทั้งหมดนะ คือไม่ได้มีดำเงาดำอะไรตัดนะครับจะมาในโทนสีดำทั้งหมดมันก็ดูเรียบดูเก๋ดูดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ตัวนี้นะครับเขาไม่มีกุญแจรีโมทมาให้นะครับแต่ว่าเขามีเซ็นทรัลล็อกมาให้ถ้าลูกค้ากดปลดล็อกตรงนี้ก็ล็อกได้ทั้งซ้ายปลดล็อกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่า จะใส่นะครับก็ใส่เพิ่มรีโมทแค่นั้นเองซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราต้องใส่ทั้งเซ็นทรัลล็อกทั้งรีโมท แล้วก็เบาะนะครับของเขาตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุเนาะจะเป็น PVC นะครับ แบบนี้เลย คล้ายหนังนะครับแล้วก็จะมีรูนะครับเพิ่มพื้นผิวสัมผัสนะครับไม่ให้ลื่นให้ไหลให้ไถลเวลานั่งนั่นเองก็ทำความสะอาดง่ายแล้วก็สวยและพี่ต่ายก็ชอบเหมือนกันนะแบบนี้แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับ3ก้านสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยตัวตอนเดียวนะครับนี่ กุญแจของเขานะครับแล้วก็ตัวตอนเดียวนะครับหลายๆท่านก็ว่าเฮ้ย เขา ดูยังไงว่าเป็นหลายๆท่านดูใช่ไหมเพราะว่ารถปกติถ้าเป็นตัวเกรด S ใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีตัว หน้าจอตัวกล้องมองหลังอะไรอย่างเงี้ยให้ยกเว้นตัวกระบะตอนเดียวนะครับที่มีหน้าจอ8นิ้วให้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่มีมัลติฟังก์ชันให้ไม่มีกล้องหลังให้ถ้าเห็นภายในลักษณะแบบนี้นะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยเป็นตอนเดียวตัวเกรด S นะครับ 1.9 3.0 ก็เหมือนกันอ่ะ ตัวจอนะครับ8 นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับแบบไม่ต้องเสียบสายเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว Air ก็ออกแบบให้เหมือนตัว L เลยหรูหราน่าใช้เหมือนกันนะครับส่วนกระปุกเกียร์เนี่ยออกแบบให้มีความยาวเป็นพิเศษนะครับข้อดีของการออกกระปุกเกียร์แบบนี้คือมันทำให้เราเข้าเกียร์ง่ายขึ้นเพราะจุดศูนย์ถ่วงนะครับมันจะอยู่สูงขึ้นนั่นเองนี่เห็นไหม เข้าง่ายจริง สมัยสุประโชคนะโหยกระปุกเกียร์มันสั้นเกียร์หนึ่งเนี่ยลูกค้าบอกว่าถึงกับปวดไหล่กันเลยทีเดียวนะครับส่วนพวงมาลัยเห็นเนี่ยลูกค้ามีการขยับเอาฤกษ์แล้วนะครับวันนี้ก็ รับรถนั่นเอง ตัวเครื่องยนต์นะครับโดยปกติเจ้าตัว Spark จะมี 1.9 แล้วก็ 3.0 แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว 3.0 นะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร 1.9 3.0 จะแตกต่างที่ว่าเจ้าตัว 3.0 เนี่ยมันเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้านั่นเองจึงทำให้เจ้าคันนี้มีการตอบสนองได้แบบฉับไวมากยิ่งขึ้นนะครับโห 5 ตันและเหลือ รหัสเครื่อง 4JJ3 นะไม่ใช่ 4JJ1 อ่ะโอเคนะครับก็หลายๆท่านบอกเฮ้ยทำไมพี่ต่ายหัวกลมดิกเลย <laughs> ไปตัดผมมาใหม่นะครับเจอช่างใหม่นะครับแก้กันไปแก้กันมามันก็เหลือเท่านี้แหละจากที่มันเหลือน้อยอยู่แล้วมันก็เหลือน้อยมากกว่าเดิมนะครับ ขอให้ FC ทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ